สวัสดีค่ะ คุณวิชาคิดว่าที่ศูนย์บรรณสารสนเทศของเราจะมีคนรู้จักดีหรือยังคะ บางคนอาจจะรู้จักเพียงผิวเผิน แต่อาจจะยังไม่รู้ว่าที่นี่สามารถใช้บริการอะไรได้บ้าง
งั้นเราถือโอกาสนี้พาเพื่อนๆไปรู้จักกับศูนย์บรรณสารสนเทศกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
Learning Space เป็นพื้นที่ที่ให้นักศึกษาสามารถอ่านหนังสือ ทำการบ้าน และกิจกรรมอื่น ๆ นอกจากนี้เราสามารถซื้ออาหารและเครื่องดื่มจากร้านกาแฟมวลชนที่อยู่ข้าง ๆ เข้าไปรับประทานได้ด้วยค่ะ
ในบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ นอกจากจะมี Learning Space แล้ว ยังมีเคาน์เตอร์ที่ให้บริการยืมคืนหนังสือ ยืมคืนบอร์ดเกม ไวท์บอร์ด และปลั๊กไฟอีกด้วยค่ะ ไปต่อกันที่ชั้นสองกันเลยนะคะ
และนี่นะคะก็คือบริเวณชั้นสองของศูนย์บรรณสารสนเทศค่ะ ทางด้านซ้ายมือนี้ค่ะจะเป็นห้องเลขานุการค่ะสำหรับใครที่อยากจะมาติดต่อทำงานจิตอาสาก็สามารถมาติดต่อได้ที่ห้องนี้เลยค่ะ ทางด้านหลังนี้นะคะจะเป็นห้องประชุมค่ะ ในส่วนของชั้นสองนี้นะคะ จะเปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ในชั้นนี้จะปิดทำการในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ทางด้านขวามือนี้ ยังจะมีห้องสื่อผสม ห้องฉายภาพยนตร์ และห้องบริการโสตทัศนวัสดุค่ะ
ในบริเวณชั้นนี้นะคะเป็นบริเวณชั้นสามของศูนย์บรรณสารนะคะ เป็นชั้นที่ให้บริการเกี่ยวกับหนังสือสาขาสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์นวนิยายเรื่องสั้น และยังมีห้องสมุดกฎหมายอีกด้วยค่ะงั้นเราไปชมข้างในกันเลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือบริเวณชั้นสี่ของศูนย์บรรณสารสนเทศค่ะ ทางด้านขวามือนี้นะคะก็คือหอจดหมายเหตุมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ เราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะ
ด้านในนะคะ จะมีหนังสือด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์การแพทย์ และยังมีบริการห้องสัมมนากลุ่ม ซึ่งเป็นพื้นที่ในการเรียนรู้ร่วมกัน สามารถรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆได้ค่ะ
อันนี้เป็นบริเวณชั้นห้าของศูนย์บรรณสารนะคะ เราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ
ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือสถาบันขงจื๊อ การแพทย์แผนจีน มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ ซึ่งในชั้นนี้นะคะ ยังมีห้องสมุดภาษาจีน และการแพทย์แผนจีนอีกด้วยค่ะ
ในชั้นนี้มีหนังสือที่น่าสนใจเยอะแยะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถมาดูกันได้ที่ห้องสมุดภาษาจีนนะคะ ต่อไปเราไปชมชั้นถัดไปกันเลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือบริเวณชั้น หก ของศูนย์บรรณสารสนเทศค่ะ ชั้นนี้จะเรียกว่า Co-working Space นะคะ จะเปิดทำการในวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา และวันเสาร์อาทิตย์จะเปิด เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ภายในนะคะ นักศึกษาสามารถมาใช้พื้นที่ในการอ่านหนังสือ หรือพบปะพูดคุยระหว่างอาจารย์และนักศึกษา นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เอื้อต่อการใช้งานของนักศึกษาค่ะ
และนี่นะคะก็คือทั้ง หก ชั้นของศูนย์บรรณสารสนเทศค่ะ
ถ้าใครอยากยืมหนังสือนะคะ หรือนำหนังสือกลับไปอ่านต่อที่บ้านนะคะ สามารถมายืมได้ที่เคาน์เตอร์บริเวณชั้นหนึ่งค่ะ โดยใช้บัตรประจำตัวนักศึกษาในการยืมนะคะ โดยระยะเวลาในการยืมนะคะ ยืมได้ไม่เกิน สิบสี่ วัน และยืมต่อกันได้ไม่เกิน สาม ครั้งค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะหาที่เงียบๆอ่านหนังสือ สามารถมาใช้บริการได้ที่นี่เลยนะคะ วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ